โอ้ เดินชมสวนตอนยามค่ำคืนนี่แหละ มันจะได้สวยๆนะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่ไม่ค่อยหนาวเนาะ ยังไม่ค่อยหนาว ยังไม่ค่อยเย็น สวยไหมคะ FC ค่ะ คุณเกษมยินดีกับเจ้ยนะ ที่ได้มาหาปู่ จ้า ก็ตั้งใจแล้วนะคะ ถ้างานใหญ่ก็นะคะ จะมาช่วยงานช่วยการ ขอบคุณนะคะ คุณเกษม วันนี้คืนนี้นะคะ ก็คงจะ <laughs> ทั้งคืนนะคะ แล้วก็เตรียมงานเนี่ยก็จะช่วยทำโน่นนี่นั่นนะคะ โรงทานก็มีหลายโรงเนาะ ก็จะช่วยกันดูแลนะคะ ในส่วนตรงนี้เนาะ โอ้โห ไฟแสงสี ขนาดยังไม่ค่ำเนาะ เดินเลาะเลาะชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ศรีไพร สวัสดีค่ะ สาวเจ้ย ปีนี้สวยมากที่นาลุงค่ะ สวยจริงๆเนาะพี่ศรีไพร
ก็รอครับ รอครับ อย่างนี้เลย คนภาพมาครับ สนุกกันมาตลอดทาง ทุกปั๊มครับ มันก็ต้องทุกปั๊ม
สวยเนาะ
เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน
หมอหนุ่มถึงแล้ว จันหอมก็มาเนาะค่ะพี่ศรีไพรพี่จันหอมก็มานะคะคิดฮอดเนาะ ค่ะมาถึงแล้วค่ะพี่ศรีไพรนะคะพี่จันหอมก็มานะคะปีนี้ พาเดินดูชมก่อนเนาะเพราะว่า ปีที่แล้วนะคะจะจัดนะคะตุงนะคะแถวนี้เนาะปีนี้จะไปจัดตรงนู้นหอพระนะคะ
Disconnected.
สวยไหมคะพี่ศรีไพร ยังไม่ได้พา FC มาเดินดู
ปู่สิลำลง ขอให้หงหงใจ
วันนี้ก็จะมาดูแล้วค่ำๆแล้วเพราะว่างานเราก็
ลูกและไผอย่ามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้ง
<laughs> สวยป่ะคะ นี่นะคะ สวยกับปีที่แล้วเนาะ เดี๋ยวคืนนี้ก็ทั้งคืนนะคะงดงามมากๆฝีมือจาก ชาวบ้านนะคะเก่งมากประดิษฐ์ดอยเนาะปราณีตมากๆค่ะทุกซอกซอยนะคะ เสียดายไม่ได้มาโอ้บอกคะคุณมา ไม่เป็นไรเนาะก็นะคะดูจากนะคะช่อง YouTube เนาะต่างๆสวย สะอาดหูสะอาดตาแล้วก็กว้างขวางมากเลย จัด ปีนี้จัดได้สวยเนาะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้ม
วันนี้เตรียมงานนะคะคนก็ยังไม่เยอะนะคนก็ยังไม่เยอะนะคะแต่ก็สวย
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
ช่วยกันนะคะเพื่องานนี้เต็มที่เนาะ
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้อง
ตกแต่งให้สวยงาม
คุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มา บัน